แต่งงานมา 8 ปีค่ะ เป็นผู้หญิงโดยกำเนิด เพิ่งไปผ่าตัดแปลงเพศกันมานะคะสำหรับตอนแรกเธอเองเนี่ยก็ใช้ชื่อว่าชีทันค่ะ เข้าแจ้งความในสถานีตำรวจโกตี เมืองวัดโทซา โดยกล่าวว่าวิรัตวรธานสามีของเธอบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์อย่างผิดศีลธรรม และหลอกลวงเธอ นอกจากนี้เองเธอยังระบุชื่อสมาชิกในครอบครัวที่ร่วมมือหลอกเธอไปด้วย สื่อของอินเดียรายงานว่าชีท่านเองรู้จักกับวิรัตผ่านทางเว็บไซต์หาคู่เมื่อ 9 ปีก่อน หลังจากสามีคนก่อนหน้านี้ เธอจากไปด้วยการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทิ้งให้เธอลูกสาวในวัย 14 ปีนั้นจะต้องอยู่ตามลำพังค่ะ ทางด้านของชีทันและวิรัตเองแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามประเพณีปี 2557 ต่อหน้าสมาชิกครอบครัว พวกเขาเดินทางไปฮันนีมูนกันที่แคชเมอร์โดยเธอบอกว่าวิรัตไม่ยอมใช้สิทธิ์ของสามีเมื่อร่วมเตียงกัน และเอาแต่ปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น ในอีกหลายวันต่อมาชีท่านกดดันให้เขาทำในเรื่องนั้น วิรัตก็อ้างว่าเขาประสบอุบัติเหตุ ตอนที่ทำงานอยู่รัสเซียเมื่อหลายปีก่อน เลยทำให้เขาไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้ แต่ยืนยันกับเธอว่าเขาจะฟื้นตัวได้หลังจากที่เข้ารับการผ่าตัด ในเดือนมกราคม 2563 วิรัตบอกว่าเขาต้องผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วน ต่อมาภายหลังเขาก็เปิดเผยแท้จริงแล้วเป็นการผ่าตัดแบบผ่าตัดแปลงเพศ จากหญิงเป็นชาย หลังจากที่ผ่าตัดชีทันก็อ้างว่าวิรัตบังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์อย่างผิดศีลธรรม และข่มขู่ว่าถ้าเธอนำเรื่องดังกล่าวไปบอกคนอื่น เธอจะต้องโดนเขาจัดการอย่างเลวร้าย ฝ่ายวิรัตอ้างว่าชีทันนั้นรู้ความจริงมาตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นผู้หญิงโดยกำเนิด ได้เขาเป็นคนบอกเองว่าเธอนั้นรับรู้ได้ว่าเขากำลังจะผ่าตัดแปลงเพศอีก 3 ขั้นตอน จึงจะสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่สอบสวน สถานีโกตรีกล่าวว่าขณะนี้กำลังนำตัววิรัตจากเมืองเดลี เดินทางมายังวัดโทซาเพื่อสืบสวนต่อไปค่ะ นอกจากตัววิรัตแล้วชีทันเองยังแจ้งความโดยที่กล่าวหาว่าแม่และน้องสาวของวิรัตปิดบังความจริงกับเธออีกด้วยค่ะ